อากาศมันร้อนเนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็เลยบ่ดื่มกาแฟมื้อนี้ เอาบักแตงโมมานั่งกินอยู่ สวนสาธารณะ มันร้อน สามสิบเอ็ดองศามื้อนี้ อากาศฮ้อนแล้วก็แดดเต็มฟ้าเนาะ ก็เลยกินหมากโม หมากโมหมากแตง เจ็ดโมงครึ่ง ตื่นขึ้นกินโลด <laughs> อาหารเช้า ปาดมาแต่บ้านพู้นเด้พี่น้อง บักแตงโมสาวตุ้ม กินกาแฟมันก็ร้อนเนาะ อยู่นี่มันบ่มีกาแฟเย็นคือบ้านเรา มีอยู่อยู่ อยู่ร้านผมบ่ได้ไปซื้อมาว่านกาแฟเย็น ซื้อมาใส่ตู้เย็น แว่นรถเจ้ารถสะท้อนแสงมาใส่ตาข้อยประตูเอ้ย ฟ้าวไปไว ปกติสาวตุ้มมาก่อนเวลา ก็สิไปนั่งดื่มกาแฟ อยู่ร้าน ตรงกันข้ามกับที่ทำงาน โอ้บ่ทางข้าง ดื่มกาแฟร้อนเนาะยามร้อน กินโอวัลติน กินครัวซองก็ว่าไป บัดนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์มันบ่มี อั่น กาแฟเย็นเด้พี่น้อง ไปดื่มกาแฟกัน ไปดื่มกาแฟกันบ้านเรา แม่นแล้วกาแฟเย็น อันนี้อากาศร้อนไปดื่มกาแฟร้อน โห เหงื่อแตกซะซะ เมื่อวานสาวตุ้มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว ว่าแม่นอาบน้ำ เหงื่อแตกย้อยลงนำทั้งหลังทั้งข้างทั้ง ทั้งขาพับก็มี <laughs> มันร้อนเนาะ มันก็อยากกินซดร้อนร้อนคือว่าล่ะ แฮ่งร้อนตื่มมื้อบัดนี้ รุ่นมาก็สิได้ กินแต่สลัดนั่นตั่ว นี่อาหารเช้าก็เลยกินบักแตงโมพี่น้อง พี่น้องก็เลยได้มาเบิ่งสาวตุ้มนั่งกินบักแตงโม <laughs> นั่งกินบักแตงโมพี่น้อง กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะ เหงื่อก็ออกก็สิบ่เหี่ยวดู๋ตั่วแต่กี้เนาะ แต่ <laughs> แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ แม่ว่า กินข้าวแล้วเพิ่นก็เอาบักแตงโมมาปาดสู่กินเนาะ เพิ่นว่าอย่ากินหลายมันสิเหี่ยวใส่บ่อน สาวตุ้มก็นึกว่ามันเพิ่นว่า เอ๊ะแตงโมมันเป็นหยังมันคือสิเหี่ยวใส่บ่อนนะ เพราะว่ามันปวดเหี่ยวดู๋เพราะว่ามันเป็นน้ำเดะ บัดนี้ถ้าเรา เหื่อบ่ออกเนาะ แตงโมนี่ก็สิมีขายหน้าร้อน ยามหนาวมันบ่มี เพราะว่ายามหนาวมัน กินแล้วมันก็สิปวดเหี่ยวเนาะ ก็เลยมาขายยามร้อน <laughs> ก็เลยอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันก็สิมีบักแตงโมขายยามร้อน ยามหนาวก็สิเป็นผลไม้อย่างอื่น บาดมื้อนี้สาวตุ้มก็เลยสิกินบักแตงโม ให้มันคลายร้อน พี่น้องก็มานั่งเบิ่งปากสาวตุ้ม กินบักแตงโม บ่ต้องกินกาแฟ มื้อแลง เลิกงานแล้วจั่งสิซื้อ กาแฟเย็น เป็นกระป๋องนะ ที่เขาเจ้าชงแล้วแล้ว กาแฟสำเร็จรูปเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง กินเบิดแล้วสาวตุ้มก็สิเข้าทำงาน เพราะว่ามื้อนี้สาวตุ้มเป็นหัวหนอนเดะ อืม อยู่สวิตเซอร์แลนด์ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอง หม้องขายเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่คือจั่งอยู่บ้านเรานะ กระป๋องกระแป๋ง กระบวง ช้อนส้อม ถือมานำ กินแล้วแล้วก็ ถือมานำ เป็นการ อยู่นี่เขาเจ้าบ่ค่อย บ่คือบ้านเราเนาะ บ่ บ่มีอาหารข้างถนน แต่ว่ามื้อนี้มีตลาดนัดมีอยู่ อันนี้ก็สิเอาใส่กระป๋องกระเป๋ากลับบ้าน เป็นลักษณะแบบนี้ นั่งอยู่นี่จักประมาณ อีกสองนาที เบิ่งนกมันจีบกันก่อน แล้วก็สิย่างแก๊กแก๊กข้ามหนทางไปหั้น เข้าทำงานตั่วเนาะพี่น้อง <laughs> มาทักทายพี่น้องด้วย การกินบักโมโซเนาะพี่น้อง แล้วก็ต้องไปเฮ็ดงาน เฮ็ดการกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ กว่าสิได้กินอีกรอบหนึ่งก็พู้นพักเที่ยง แล้วแล้วจากพักเที่ยงก็ยามมื้อแลง มากินบ้าน อาบน้ำอาบท่า ชีวิตประจำวันของคนทำงานเนาะพี่น้อง บ่ทำก็บ่ได้ เพราะว่าบ่มีผัวฝรั่ง เลี้ยง หาเลี้ยงเจ้าของเดะสาวตุ้มบ่ได้พึ่ง บ่มีผัวให้พึ่งเดะ เลี้ยงลูกกับเลี้ยงเจ้าของ เกษียณแล้วก็ตายเนาะ ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆกินบักโมโซ <laughs>